สวัสดีครับ สวัสดีนักตกปลา คลิปนี้ก็จะเป็นคลิป วันหยุดนะฮะ ตกปลาแบบชิวๆนะฮะ วันนี้นะครับผมก็ตั้งใจนะครับจะมาตกปลาตะเพียนนะครับ ด้วยทุ่นลอยนะฮะนี่นะฮะ ก็คลิปทุ่นลอยเนี่ยผมเคยทำไป1ครั้งแล้วนะครับ1ชั่วโมงกับการตกทุ่นลอยนะฮะ ตอนนั้นผมรู้สึกว่าจะทำหนังเลิกงานนะครับ แต่คลิปนี้เนี่ย ผมจะเอามา ตกแบบวิธีใหม่นะฮะแบบปรับปรุงนะฮะ ก็ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เพราะว่าวันนี้ผมมีเวลาน้อยนะฮะ มีเวลาประมาณ2ชั่วโมงนะฮะ ก็วันนี้เนี่ยผมก็จะใช้เป็นตะกั่วนี่ครับตะกั่วมะเฟืองนะ หรือว่า อันนั้นท่านไหนจะใช้เป็นตะกั่วโอ่งตะกั่ว หัวจรวดก็ได้นะฮะ อันนี้แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะฮะ ส่วนสายในรอกเนี่ยผมใช้เป็นสาย10ปอนด์นะครับ บอกก่อนใช้สายในรอกใช้เป็น10ปอนด์นะฮะ แล้วก็จะเป็นลูกปัดนะฮะลูกปัดขัดไว้นี่ครับขัดไว้เพื่อไม่ให้เวลาเราตีไปเนี่ยสายขาดนะฮะต่อมาเป็นลูกหมุนนะฮะ ส่วนสายที่เราใช้เป็นสายหน้าเนี่ยวันนี้ผมใช้10ปอนด์เหมือนกันนะครับใช้10ปอนด์วันนี้เราจะใช้เป็นการตีทุ่นแบบล็อกนะฮะคือเราจะไม่ใส่ line stopper นะครับการตีแบบนี้ ต่อมาเนี่ยผมจะเลือกใช้เป็นลูกปัด อีก1ลูกนะฮะนี่ครับอีก1ลูกนี่ครับ1ลูก นี่ครับ แล้วก็ใช้เป็นทุ่นลอย ทุ่นเนี่ยก็จะเป็นทุ่นขนาดกลางนะฮะ ลูกหนึ่งก็ตกอยู่ที่ประมาณ 20-30 บาทนะครับนี่ครับ 20-30 บาท แล้วก็จะเป็นลูกปัด เงียบลูกปัด ซึ่งทริปนี้เนี่ยผมจะใช้ลูกปัดน้อยนะฮะเพราะว่าเราได้ทำการล็อกลายนะฮะ วันนี้เราจะไม่ใช้ line stopper นะครับเราจะใช้เป็น วิ่งสั้นนะฮะ แล้วก็วิ่งตะกั่วโอ่งสำเร็จรูปนะฮะ นี่นะฮะ ใช้แบบหนักหน่อยเนี่ย แล้วก็เป็นลูกปัด นี่ครับลูกปัด แล้วก็เป็นลูกหมุน อีก1ตัวนะครับซึ่งตรงนี้เราจะไม่ใช้เป็นตะกร้อตานะครับเพราะว่าคลิปเนี่ยผมตั้งใจจะตกแบบทุ่นลอยตุ้งติ้งนะฮะแล้วก็ ล็อกลายไว้เลยว่าเอาลึกความลึกเท่าไหร่นะฮะ ส่วนสำหรับตัวเบ็ดที่ผมใช้ทำตุ้งติ้งเนี่ยผมใช้เป็นตัวเบ็ด 0.5 นะครับนี่นะฮะ ก็สำหรับนาท่านไหนเนี่ยที่งบน้อยนะที่งบน้อยจะใช้เป็นตัวนี้ก็ได้นี่ครับที่งบน้อยนะ ใช้เป็นตัวนี้ก็ได้นะครับคมเหมือนกัน นี่ครับ เลเซอร์20 บาทนี่ครับ นี่นะฮะ ส่วนที่ผมใช้อยู่เป็น นี่นะครับ กามาจินุ 0.5 นี่ครับ เบาและคมนะฮะ ส่วนลูกหมุนเนี่ยผมเลือกใช้เป็นเบอร์6นี่ครับเบอร์6 ส่วนความลึกเนี่ยผมใช้เป็นประมาณ1เมตรนะครับ ถึง1เมตร20ก็คือเราเอาแขนเราเป็นหลักครับนี่ครับ เอาแขนเราเป็นหลัก จากปลายนิ้วนะครับปลายนิ้วกลางถึงหัวไหล่นะฮะแล้วก็ถ้าเกิดลายเนี่ยปลายังไม่กินเนี่ยให้นาๆนะครับเอาอกด้านนี้ ด้านซ้ายของเรานะฮะเป็นหลักแล้วก็วิ่งมาถึงปลายสุดแขนตรงนู้นนะฮะตรงนู้นเลยนี่ฮะ ตอนนี้เวลามีน้อยเดี๋ยวลองมาลองติดตามผลงานนะครับว่าทีเนี้ย จะ work หรือเปล่านะครับเพราะว่าที่ผมออกมาทำคลิปนี้เนี่ยเพราะว่าตอนนี้มันเป็นหน้าฝนนะครับ แล้วระดับน้ำในอ่างเก็บน้ำหรือว่าตามฝายตามเขื่อนแบบเนี้ย มันขึ้นมาเยอะ ซึ่ง การตกปลาหน้าฝนเนี่ยปลามันจะไม่ค่อยลงกินหน้าดินนะครับก็เลยลองมาตกปลาด้วย ทุ่นลอยดูนะฮะไม่รู้ว่าผลลัพธ์ที่ออกมาจะดีหรือเปล่านะฮะเดี๋ยว เพื่อนๆนักตกปลาเนี่ยลองติดตามคลิปผมนะครับว่าออกมาจะเป็นอย่างไรนะครับลองไป ก็อันดับแรกเนี่ยผมจะใช้เป็นขนมปังฟาร์มเฮาส์นะฮะแล้วก็ตัดเลยตัดขอบออกปึ๊บ นะครับตัดขอบออก เราจะใช้เนื้อเกี่ยวนะฮะไม่ใช้ขอบเกี่ยวนะฮะ แล้วก็ตัดเป็นชิ้นเล็กพอยาวๆนี่ครับเล็กๆประมาณ นิ้วก้อยนะประมาณนิ้วก้อยนี่ฮะ ตัดเป็น4ส่วน1 2นี่ครับ3 4นะฮะ4ส่วน แล้วก็วิธีการเกี่ยวเนี่ย วิธีการเกี่ยว นี่นะฮะ บีบนิดนึงปึ๊บเบาๆมันบีบเบาๆนะ ก็ อย่างนี้ เข้าไป ม้วนกลับมา เจาะเข้าไปแล้วก็ตรงนี้นะครับบีบตูดนี่นะครับตรงนี้บีบตูด บีบตึกทีเดียวพอแล้วปล่อยตรงนี้ปล่อยไว้อย่างนี้นะฮะไม่ต้องบีบ ทำเหมือนเดิม บีบ เกี่ยวหมุน หมุนลงมา เกี่ยว เหมือนเดิมบีบ ทีเดียวพอแรงๆ แล้วก็ปล่อยนี่ครับส่วนตรงนี้ เนี่ยอันนี้แล้วแต่ความ ชอบของแต่ละคนนะครับบางท่านก็จะชอบเหนียวบางท่านก็จะ ชอบผงนะฮะแต่สำหรับผมเนี่ยเอาผงก่อนเพราะว่าเราตีมาแรกนี่นะ มันแน่นๆเลยตรงนี้มันแน่นๆเลยนี่นะ มันแน่นๆเลย ก็ เอา ตัวหนึ่งเนี่ย มาเกาะ ไปแบบนี้นะฮะ เกาะแล้วก็บีบไว้ นี่นะ โอ้ยไม่อยู่ไม่อยู่ท่านผู้ชมไม่อยู่ เกาะไม่อยู่ นี่ ประมาณนี้นะ ห้อยตัวแล้วก็เกาะไว้หนึ่งตัว เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จนะฮะแล้วก็ตีเบ็ดออกไป ก็วิธีการตีออกไปเนี่ย เราตีแล้วเราปล่อยนะฮะปล่อยเลย นี่ครับปุ๊บ ปล่อยเลยนะฮะไม่ต้องทำอะไรเลย ปล่อยเลย เดี๋ยวตะกั่วมันจะทำหน้าที่ของมันเองนะฮะ ให้เราก็รอ ไปแล้วท่านผู้ชมไปแล้วครับไปแล้วครับ ปลาอะไรปลาตัวแรกเป็นปลาอะไร อยู่ จมแล้ววัด ดูกันปลาอะไรเอ่ย สู้สู้สู้ นี่ครับมาแล้วท่านผู้ชมมาแล้วครับนี่ครับตะเพียนนี่ เนี่ย นี่นะครับนี่นะครับ ปลาตัวแรกของเรานี่นะ ปลาตะเพียน ดูกันปลาอะไรเอ่ย สู้สู้ นี่ ตัวที่สองครับท่านผู้ชมนี่ครับ ตัวที่สองครับ อยู่ไหมเอาจม โอ้ วัดโอ้ ไปแล้ว อยู่ไหม นี่ครับ นี่ครับ สวยสวย ครับ นี่สวยๆท่านผู้ชมนี่ครับ สวยๆเลยนี่สวยๆเลยนี่ ชมตัวอะไรเอ่ยดึงโคตรแรงเลยครับ ทุ่นจมเลย อยู่ไหมอยู่ไหม วิ่งแล้ว วัด ตัวอะไรตัวอะไร สู้สู้ นี่ครับมาภาพปลาตะเพียนนี่ฮะ นี่ครับนี่ครับ สวยสวย ตอนนี้ก็ได้เวลากลับบ้านนะครับตอนนี้เวลาประมาณ 3:30 นนะครับนี่ฮะ อันนี้คือผลงานที่ได้นะครับท่านผู้ชมก็มีหลุดลอยกระชังบ้างนะฮะนี่นะฮะ วันนี้เดี๋ยวก็จะปล่อยคืนธรรมชาตินะครับไม่ได้เอากลับนะฮะเพราะว่าตัวเล็กไปนะฮะ นี่คือผลงานนะครับที่ทั้งหมดวันนี้ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ผ่านการทดลองการใช้ทุ่นลอยแบบนี้ไปด้วยดีนะครับท่านผู้ชม ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก นานๆท่านไหนนะครับดูคลิปนี้แล้วถูกใจนะฮะอย่าลืมกดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะฮะเพื่อแจ้งเตือน EP ใหม่ๆนะฮะ ก็คลิปนี้ผมก็ต้อง ขอตัวจากลาไปก่อนนะครับแล้วเจอใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ